สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บนพระธาตุดอยกองมูนะครับ ผมอยู่ด้านหลังของผม เดี๋ยวผมจะ ให้เห็นด้านหลังก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ นี่คือวิวของพระธาตุดอยกองมูนะครับผม ด้านหลัง จะเห็นสนามบิน จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมนี่คือทัศนียภาพของตัวเมืองแม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ไกลๆที่เห็นเป็นรันเวย์นั่นคือ สนามบินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้หนอง หนองจองคำนะครับผม และ วัดจองกลางนะครับผมโอเค อันนี้คือสิ่งคู่ นะครับผม พระธาตุดอยกองมูนะครับ ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับผม วันนี้ค่อนข้างจะเงียบ นะครับผม ก็เนื่องจาก ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม